สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหลินคอดี้เพื่อสุขภาพที่ดีภูมิคุ้มกันแข็งแรง สนใจโทร 090-089-9994
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเมาส์มันคันปากครับพี่ผู้ครับ
สวัสดีค่ะ เมาแมนแคนปาก จอย ศจีค่ะ
15 นาฬิกาตรง PSI 61 คุณผู้ชมไฮไลท์ช่วงแรกมีอะไรบ้าง
เปิดศึกระลอก2ค่ะสำหรับพี่ณวัฒน์ซัดลูกเกดเป็นป้าจุนจานใช้มาตรฐานของตัวเองวัดค่ะ
คุณผู้ชมนะพี่การเมียพี่เสกบอกยันไม่ยอมจ่ายเงินนะฮะคดีของอีฟนะที่เขาไปเพิ่งไปชนะคดีมานะฮะ
อ๋อ
สาเหตุของการไม่จ่ายเพราะอะไรต้องติดตามครับ
ส่วนคนนี้ค่ะคุณแพท Power Pat นะคะบอกว่าเพิ่งจะหัดตอบไลน์อยากที่จะลองนั่ง BTS บ้างค่ะ
คุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้ช่วงแรกสนับสนุนโดยนะฮะหลิงคอดี้นะฮะสารสกัดจากธรรมชาติหมดเลยคุณผู้ชมนะไม่ว่าจะเป็นส้มสีแดงนะฮะแล้วก็เห็ดหลินจือถั่งเช่าสินค้าขายดีตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าบำรุงสุขภาพนะคุณผู้ชมนะฮะใครที่ร่างกายอ่อนแอคุณลุงคุณป้าหรือว่าน้องๆที่อยากจะบำรุงสุขภาพให้นึกถึงหลิงคอดี้ครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้นะมีโปรโมชั่นมาฝากให้อีกด้วยถ้าวันนี้คุณรับไปเลย2กระปุกลดให้จุกๆค่ะจาก 5,000 บาทเหลือเพียง 3,000 บาทเท่านั้นสนใจโทรได้เลยนะคะ 090-089-9994 ย้ำค่ะ 090-089-9994 ค่ะ
นะฮะเดนนี่ปักเกียวนะฮะขอไม่ทนแล้วคุณผู้ชมนะฮะเพราะเป็นนักชกชื่อดังชาวฟิลิปปินส์นะฮะเขาบอกตั้งค่าหัวคนที่ไปฆ่าข่มขืนน้องนางงามฟิลิปปินส์ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ11 คนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ 11 คนนี้ตกเป็นผู้ต้องหานะคะคือในบ้านเกิดของเขาที่ฟิลิปปินส์เนี่ยพอมีเรื่องราวนี้เกิดขึ้นมาว่าคริสตินนะคะแองเจลิกาดาเซรานะคะเธอถูกข่มขืนแล้วก็ฆ่าโดยมีผู้ต้องหารวมทั้งหมด 11 คนตอนนี้เนี่ยตามจับได้เพียงแค่ 3 คนอีก 8 คนเนี่ยหายไปไหนก็ไม่รู้กำลังตามจับอยู่ทางด้านของเจ้าของฉายา The Pac-Man หรือว่าแมนนี่ปาเกียวนะคะยอดนักชกชาวฟิลิปปินส์เขาก็เลยออกมาแสดงความเห็นถึงเรื่องนี้โดยเขามีการประกาศเลยนะคะว่าตั้งรางวัลนำจับผู้ก่อเหตุเป็นเงินสูงถึง 500,000 เปโซหรือว่าประมาณ 300,000 บาทไทยนั่นเองเพราะว่าปาเกียวเนี่ยเขาบอกว่าเขารู้จักกับทางครอบครัวของนางงามคนนี้นะคะเขาก็เลยที่อยากจะตามตัวด้วยเพราะว่าเขารู้จักกับครอบครัวของนางงามท่านนี้เป็นการส่วนตัวนั่นเอง
ฮะ ฮะ ใช่ฮะนะฮะเดนนี่ปาเกียวเป็นแชมป์โลกนะคุณผู้ชมนะชาวตากาล็อกหรือฟิลิปปินส์นั่นเองนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวก็ต้องมาตามตัวรู้สึกว่ายังตามไม่ได้ตามได้แค่3ใช่ไหม
ได้แค่ 3แม่
ได้แค่3นะฮะเหลืออีก8ใช่ไหม
8 คนเลย
8คนนะคุณผู้ชมนะไม่รู้เป็นใครนะแต่ที่แน่ๆเนี่ยเขาก็มีคลิปวงจรปิดมาให้ด้วยนะในช่องของฟิลิปปินส์นะฮะ
โอ
ก้ลับมาฝั่งไทยคุณผู้ชมนะฮะอาแมนด้านะฮะชาลีออฟดัมนะฮะเขาบอกสวยนะฮะปังนะฮะกับหลายลุคเลยนะฮะ เขาบอกมาไม่อะไรนะไม่
มงไม่ลงไม่ได้แล้ว
มงไม่อ๋อมงไม่ลงไม่ได้แล้ว
เพราะว่าสวยจริงๆนะคะ อย่างล่าสุดเนี่ยมีภาพออกมาหลายลุคมากสวยแซ่บปังสุดๆเลยนะสำหรับอแมนดาชาลิสาออบดัมนะคะ เธอเนี่ยออกมาพร้อมกับลุคหลายลุคเลย โดยนี่เลยฝีมือของช่างแต่งหน้าชื่อดังก็คือน้องฉัดนั่นเองนะคะ ออกมาสะบัดแปรงค่ะแต่งในหลายๆลุคนะคะ พอแฟนๆเห็นแบบนี้แล้วรู้สึกว่าโอ้โห มงต้องมาแล้วล่ะนะคะ รอบนี้ถ้าไปเวทีใหญ่เวทีของแม่เนี่ยรับรองเลยว่าถ้าแต่งออกมาสวยขนาดนี้ต้องมงแน่นอนฉ่ำไหมแม่
ใช่ฮะแต่ว่าเราไปแต่งจริงๆก็ได้สปอนเซอร์แต่งนะครับฉัดไม่ได้ไปแต่ง
อ๋อเหรอ อ๋อสปอนเซอร์เขาเป็นคนแต่งใช่ไหม
<laughs> สปอนเซอร์ของกองมิสยูนิเวิร์สเป็นคนแต่งนะคะ
อ๋อ
แล้วก็เราก็ต้องแต่งเองเป็นด้วยนะฮะแต่อแมนด้านี่ขึ้นโพลหลายสำนักแล้วนะฮะว่า
อ๋อ อุ๊ยจริงเหรอแม่
อันดับ1นะฮะ
ค่ะ
1บ้าง5บ้าง3บ้างนะฮะไม่หลุดไปกว่านี้เลยนะฮะแต่ก็สวยวันสวยคืนขึ้นด้วยเช่นเดียวกันแต่ก็ไม่รู้ว่าปีนี้จะได้ประกวดหรือเปล่านะฮะ
อืม โอ้โห ใช่แม่
เพราะว่าโควิด -19 สถานการณ์ก็ยังย่ำแย่กันอยู่ล่าสุดใช่ไหมวันนี้ติดไปกี่คนทราบหรือยัง
วันนี้เหรอ วันนี้ก็มีติดเพิ่มแต่ไม่แน่ใจตัวเลขแต่ว่าเมื่อ2วันที่ผ่านมารวมเป็น900กว่าแล้วอะแม่
900 กว่าแล้วนะคุณผู้ชมนะฮะแต่ยาก็กำลังจะมาด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
อืม ค่ะ
เปิดศึกระลอกใหม่คุณผู้ชมนะฮะซดเกาเหลากันอีกแล้วนะฮะรอบ 2ระหว่างฝ่ายประชาธิปไตยนะฮะพี่ณวัฒน์อิสระไกรศีลนะฮะประธานการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์นะฮะซัดลูกเกด
อืม ค่ะ
เมธานีกิ่งพยมนะฮะ
ค่ะ
อดีตกปปสนะฮะเขาบอกจุนจ้านใช้อะไรนะมาตรฐานของตนเองนี่นะฮะวัดนะฮะเพราะเขาบอกว่านางงามยิ่งเดินแล้วหัวเราะเนี่ยเป็นพวกบ้าพี่ณวัฒน์ก็เริ่มต้องโกรธเพราะว่านางงามเวทีอื่นเขาเดินแล้วไม่หัวเราะกันเขายิ้มปกติแต่นางงามพี่ณวัฒน์ต้องหน้าหัวไม่ใช่หัวเราะอย่างเดียวนะฮะ
มาตรฐาน อืม ค่ะ ค่ะ
ตีลังกาแล้วก็หมุนได้ด้วยฮะ
คือมันคนละสไตล์กันว่างั้นเถอะนะแม่เนาะแต่ว่าทีนี้เนี่ยด้วยความที่ยกแรกเนี่ยมันก็ผ่านไปแล้วมันเป็นเรื่องราวในอดีต
ฮะ
แต่ว่าทีนี้ยกต่อมาเนี่ยระคันลั่งต่อค่ะ เพราะว่าสำหรับพี่ณวัฒน์ออกมาโพสต์ Facebook ถึงป้าคนนึงแต่ว่าไม่ได้ระบุชื่อนะคะแต่พอไปดูแล้วไปอ่านมาแล้วเนี่ยหลายคนก็ชี้เป้าว่ายังไงยังไงก็ต้องเป็นคู่กรณีเก่าคู่กรณีเดิมก็คือนะคะคุณลูกเกดนั่นเอง ก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้ก็คือตอนนั้นพี่ณวัฒน์เขาก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับของพี่ลูกเกดเพราะตอนนั้นเนี่ยคุณโกโก้ใช่ไหมแม่นะก็เป็นนางงามเวทีมิสแกรนด์ตอนนั้นคุณโกโก้กำลังประกวดอยู่เลยแล้วเหมือนกับว่าคุณโกโก้เขาก็ไปพูดถึงการบูลลี่คุณแคทริโอนาเกรนะคะนางงามจักรวาลปี
อ่า
2018 แล้วพี่ลูกเกดด้วยความที่เป็น mentor เก่าของคุณโกโก้ก็เลยออกมาเตือน บอกว่าให้ออกมาขอโทษเถอะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะไม่มีที่ยืนในสังคมหรือว่าในวงการบันเทิงนะทำให้ทางด้านของพี่ณวัฒน์เองก็เลยต้องออกมาซัดกลับแบบแรงๆตอบโต้กันไปมานะคะ ทีนี้เนี่ยทางด้านของพี่ลูกเกดเหมือนกับว่าเขาเคยออกมาพูดใช่ไหมแม่เรื่องเกี่ยวกับการเดินของนางงามเวทีมิสแกรนด์ว่าทำไมต้องหัวเราะเอิ๊กอาร์กด้วย
ใช่ฮะ ไม่เขาก็พูดถึงการสอนนางงาม
ใช่ไหม
เออเขามันมีเวทีเดียวที่เดินแล้วหัวเราะแล้วก็หัวเราะแล้วก็หัวเราะตลอดเวลาในการเดินก็คือมิสแกรนด์เวทีเดียวมันก็ไม่มีเวทีอื่นหรือว่า
แล้วมันก็เกี่ยวโยงมาใช่ไหม อ๋อ
ACDC วะ
หรอ
ACDC ลูกเกดเขาก็เคยไปเป็นกรรมการนะ
อื แล้วทีนี้
หรือว่าพี่ณวัฒน์ร้อนตัวหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันแต่พี่ณวัฒน์เขาบอกแบบนี้นะแม่บอกว่านางงามที่เดินไปยิ้มไปหัวเราะไปขอยืนยันว่าสติดีทุกคนไม่ได้บ้าคนเราควรจะเคารพสิทธิ์ของผู้อื่นบ้างอย่าเอามาตรฐานตัวเองไปวัดทุกคนไม่พอใจอะไรก็เอาแต่ใจพูดจาแบบ hate speech ตลอดตั้งแต่ขึ้นเวทีเป่านกหวีด shutdown กรุงเทพก็เธอเคย support นางงามท่านหนึ่งที่มาประกวดมิสแกรนด์เธอมานั่งชมนั่งลุ้นรอบตัดสินนางงามที่ train มาตกรอบ5คนสุดท้ายก็ลุกขึ้นยืนแล้วก็เดินสะบัดกลับแบบไม่เกรงใจคนในฮอที่กำลังถ่ายทอดสดก็คือเธอ
อ๋ออันนี้พี่เต๋าอยู่ในเหตุการณ์
อุ้ยจริงเหรอแม่แล้วมันก็เป็นอย่างนี้จริงๆ
เออ ใช่ฮะ
แล้วก็ยังบอกอีกนะคะว่าจุนจ้านโทรมาในกองมิสแกรนด์ให้นางงามแกรนด์ออกไปขอโทษเวทีที่ตัวเองกำลังทำมาหากินก็คือเธอล่าสุดยังดูถูกคนอื่นว่าถ้านางงามเดินไปหัวเราะไปเอิ๊กอาร์กอ้าปากหัวเราะคือคนบ้าการคิดต่างหรือทำต่างมันไม่ใช่ความประหลาดมันคือความสร้างสรรค์แล้วก็ทางเลือกโดยเฉพาะยุคนี้ความเป็นประชาธิปไตยเขาต้องเคารพสิ่งที่คนอื่นทำด้วยทำไมจะต้องมาลงด้วยการพูดว่าถ้าใครทำคือบ้าป้าเก่งทุกอย่างใช้มาตรฐานของตัวเองวัดถูกผิดคนอื่นป้ารู้ทุกสิ่งแต่อาจจะไม่รู้ตัวเองก็ได้ว่าทำอะไรลงไปค่ะพอโพสต์ลงไปแบบนี้นะคะ
อืม ก็รู้เลยว่าเป็นลูกเกดนะคะ
ก็รู้เลย
ก็คือศึกเกาเหลาคราวก่อนเนี่ยก็คือโอ้โหเพิ่งฟัดกันมาเมื่อปี2ปีปี2ปีที่แล้วนะ
2 ปีที่แล้วเองแม่
ฮะแผลยังไม่ทันหายเริ่มตกสะเก็ดนะฮะมาอีกรอบนึงนะคุณผู้ชมนะฮะ
สะกิดแผลเดิม
สะกิดแผลเก่านะฮะแล้วขย้ำแผลใหม่ด้วยนะฮะ
ค่ะ
มันมีอยู่เวทีเดียวที่เดินแล้วเอิร์กอักและหัวเราะเขามีเวทีมิสแกรนด์
มันเป็นรูปแบบของเขาเนาะ
มันเป็นรูปแบบของเวทีมิสแกรนด์เขาส่วนพี่เกดเนี่ยหรือคุณลูกเกดเนี่ยเรียกพี่เกดแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
แกก็เป็น business นะฮะแต่ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งแกก็เป็นกปปสนะฮะเป่านกหวีดนะฮะช่วยคุณสุเทพ
ค่ะ ค่ะ นานแล้วอะตอนนั้นเหรอ
ไม่นานยังจำภาพได้ตลอดเข้าไปใน Google กดไปก็เขาดารากปปสมันก็ขึ้นลูกเกดนั่นแหละ
<laughs> เจอเลย ค่ะ
นะฮะแล้วก็พี่ณวัฒน์นี่ก็อยู่ฝ่ายประชาธิปไตยนะฮะก็ไม่สามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้อย่างแน่นอนเพราะว่ามันเป็นเส้นขนานนะคะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ทีนี้เนี่ยนะฮะการที่ไปแขวะอีกแล้วเนาะไปแขวะพี่ณวัฒน์เนี่ยซึ่งพี่ณวัฒน์เขาก็มันอยู่แล้วเนี่ยพระคราวก่อนเขายังฝากบอกไปเลยจะมาสอนคนอื่นได้ยังไงในเมื่อตัวเองไปประกวดเมืองนอกยังตกรอบแรกเลย
อืม ค่ะ ว่า อุ๊ยทำไมพูดแรงจัง ทำไมพูดแรงจังเลยอ่ะ
คือเกดเมธานีกิ่งพยมเนี่ยเป็นมิสไทยแลนด์เวิลด์1992
ค่ะ
แต่ว่าตอนไปประกวดมิสเวิลด์เราก็ต้องพูดตามความเป็นจริงกันนะฮะพี่เกดก็เป็นคนน่ารักเป็นนางแบบเป็นซุปเปอร์โมเดลแต่ว่าตอนประกวดมิสเวิลด์แกตกรอบแรก
ค่ะ อืม อ๋อ
แกตกรางวัลไม่ต้องไปนับนะคะว่าปีนี้เขาไม่ได้มอบรางวัลนะคะเขาไปมอบตอนที่กลับบ้านกันแล้วฮะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
นะฮะไอ้ Beauty Queen of Asia เขาไม่ได้ประกาศบนเวทีเหมือนเฮเลนปทุมรัตน์นะคะกลับมาบ้านนอนแล้วนะคะก็ถึงประกาศว่าคนนี้ได้
<laughs> เออ
Beauty Queen of Asia
ค่ะแม
ก็คือพูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดตามภาษาของคนดูนางงามก็คือนางงามตุ๊บนางงามนาตกรอบ
่ อ๋อตู้อืมอืม
เวลาเราเอาคนมาสอนนางงามเนี่ยเราอย่าเอานางงามอันนี้พี่เต๋าส่วนตัวไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพี่เกดนะฮะ
ค่ะค่ะ
เวลาเราเอาคนมาสอนนางงามเนี่ยเราจะไม่เอานางงามที่ตกรอบแรกมาสอน
อืม จะเอานางงามที่
เพราะตัวมันยังไม่รอดเลย
ก็ต้องเอาที่ได้รางวัลมา
ต้องเอาคนได้รางวัลอย่างคุณอภัสราคุณปุ๋ยพรทิพย์อย่างเงี้ยมา
อ๋อ เออเออเออแล้วทำไมเขาไม่ทำกันเนาะ
รวยแล้วไม่มา
เออ เออไม่ต้องทำดีกว่า
คุณแม่รวยอยู่แล้วคุณแม่ไม่มาแม่ไม่ว่าง
ใช่ใช่อืมอืมอืม
นะฮะก็นี่แหละค่ะก็เวลาจำเอาไว้นะคะเวลาเอาจะเอาคนมาสอนต้องเอาคนมงมาสอนนะคะถ้าเกิดเราเอานางงามตกรอบมาสอนก็คือจบค่ะนะคะเพราะตัวมันยังตกรอบเลยนะคะ
ค่ะ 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 อุ้ย
อ่ะมาเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมนะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนี่เลยนะหลิงคอดี้คุณผู้ชมนะฮะสารสกัดต้องบอกไว้ก่อนอัดแน่นนะส้มสีแดงถั่งเช่าแล้วก็
ค่ะ
เห็ดหลินจือคุณผู้ชมวันนี้เป็นสินค้าขายดีมากๆเลยทีเดียวนะฮะวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษครับ
ค่ะ วันนี้นะคะแนะนำเลยถ้าคุณรับไป2กระปุกลดให้พิเศษจาก 5,000 บาทเหลือเพียง 3,000 บาทเท่านั้นสนใจโทรได้เลยนะคะ 0900899994 ย้ำค่ะ 0900899994 ค่ะ
ช่วงหน้าคุณผู้ชมนะฉันจะไม่จ่ายไม่มีไม่หนีไม่จ่ายนะคะเพราะงานเนี่ยโดน cancel หมดเลยนะฮะการวิภากรประกาศว่าจะไม่ยอมจ่ายเงินให้กับอีฟนะฮะที่เขาชนะคดีนะคะ
ค่ะ ใช่แม่
อ่ะแล้วอีฟจะทำยังไงนะครับปวดหัวนะฮะงานนี้ต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ